อัสสลามุอะลัยกุมครับ เก้าสิบ วินาทีกับความรู้แพทย์ อี พี ที่ ห้า วันนี้ขอเสนอเรื่องมะเร็งปอดหรือ lung cancer ซึ่งมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติของตัวเซลล์ในระดับ ดี เอ็น เอ ทำให้เซลล์เนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ แต่ในสภาวะปกติเนี่ยมันก็จะถูกกำจัดทิ้งนะครับด้วยเม็ดเลือดขาวชนิด เอ็น เค cell และ tumor suppressor gene ถ้าร่างกายเราอ่อนแอลงบวกกับได้รับสารก่อมะเร็งเนี่ยเซลล์มะเร็งก็จะหลุดรอดและไปแบ่งตัวได้ มันก็จะแบ่งตัวมากขึ้นและทำลายเนื้อปอดบริเวณรอบๆ แล้วมันเนี่ยยังสามารถแพร่กระจายไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายได้ผ่านหลอดเลือดและหลอดน้ำเหลือง ก็จะแบ่งเป็น สอง ประเภทหลักๆตามขนาดนะครับ หนึ่ง คือ small cell lung cancer ประเภทนี้เนี่ยจะพบน้อยหน่อย และ สอง คือ non small cell lung cancer ประเภทนี้เนี่ยจะพบ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมะเร็งเนี่ยก็สามารถแบ่งออกเป็น สี่ ระยะนะครับ ระยะแรกเนี่ยจะพบเซลล์มะเร็งเฉพาะบริเวณปอด ระยะที่สองเนี่ยมะเร็งก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองที่ขั้วปอด ระยะที่สามเนี่ยมะเร็งก็จะแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองอีกด้านของปอดนะครับหรืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งก้อน และระยะที่ สี่ ระยะสุดท้ายเนี่ยมะเร็งก็จะแพร่กระจายไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายนะครับมะเร็งปอดในระยะเริ่มต้นนะครับจะไม่แสดงอาการแต่พอมันลุกลามไปทั่วร่างกายแล้วเนี่ยก็จะแสดงอาการดังต่อไปนี้ ไอเรื้อรัง มีปัญหาการหายใจ เจ็บบริเวณหน้าอกตลอดเวลา ไอมีเลือดปน เสียงแหบ ติดเชื้อในปอดบ่อยๆเหนื่อยง่าย น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งปัจจัยหลักๆเนี่ยมันก็มาจากการสูบบุหรี่ การได้รับควันบุหรี่มือสอง การสัมผัสก๊าซเรดอน แร่ใยหินหรือสารก่อมะเร็งอื่นๆ หรือเคยมีประวัติครอบครัวที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งบุหรี่เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สูงที่สุดอยู่ดีนะครับ สาเหตุอื่นอ่ะมันแค่ส่วนน้อย ฉะนั้นอย่าเอาคำว่าไม่สูบบุหรี่ก็เป็นมะเร็งปอดได้มาเป็นข้ออ้างในการไม่เลิกบุหรี่นะครับ ด้วยความเป็นห่วง